เพลงปลาเราไปแล้วเขามีทำอยู่ ช่วยร้อง
ใครกินหนักเรา
ไม่มีคนเลยเนี่ยขนาดขับรถยังมีเราคนเดียว ขนาดเดินยังมีให้เราคนเดียว คือเขาเรียกว่าโนซีซั่น
ไม่ลงมาเลยแม่ลูกคนนั้น
อุ้ยยุง
มาเร็วขึ้นไหม
อ่านก่อน
พุงออกแล้วอ่ะ
กลับไปน้ำหนักลดชัวร์
โอ้มีแต่จะกินเพิ่ม
ถ้าตามจะ
ตลอดถ้าตาลเป็นแฟนตาหน่อยตาหน่อยจะหาเลี้ยงตาลปะ แล้วถ้าตาลกินจุกอ่ะ ถ้าตาลกิน อะไรนะ อะไรถ้าตาลมีชู้อ่ะ
เอาตีนไปแดกแทน
เอาตีนไปแดกแทนเลย ปลาขึ้นก็ขึ้นเร็วๆหน่อยเดี๋ยวชักช้าอย่าลีลา
อ๋อ
ส้มไอ้นี่ยังมีอยู่ไหม
จะบอกอะไรไว้อย่างว่า เฮ้ยตาล ตาหนองเขาหล่อเขาทางตัน เออ กลับทางเดิม
ไม่เชื่อให้ลงไปแล้วค่อยเดินมาใหม่
ไป
เฮ้ยเห็นเก้งในเลยอ่ะ
ไอ้ น่ารัก
เอายังพร้อมยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้ว่ะไม่เห็น
เดินลงไป
ดูมันยืน ยืนดีๆเฮ้อเออ
เพียบ เอาดิเดินลงไปดิ
นี่ตาน้องเร็วถ่ายหนังก็เร็วได้เงินดีมาก วิ่งเร็วตะหน่องเร็ว เดี๋ยวมันมืด
กัดที่แบบเป็นยุงป่า
น้องก็เร็วๆดียืนถ่ายอะไรอยู่ได้เร็ว
แล้วน้องเร็วๆยุงเยอะจะรีบกลับแล้ว
แต่อย่างนี้เข้าไปถ่ายแล้วก็เข้าไปเลยกี้
ต้องรอตะหน่อง
ตาหนองด้วยตาหนองหายใครหาตานะ
ตะหน่องกับตา
ไม่เอา
แป๊บเดียว
ยุงเยอะ
แป๊บเดียว
จริงๆน่ามีซอฟต์แวร์อ่ะ
10 วิ 15 วิ
หมดแล้วอ่ะ
ซอสเฟลเอาไม่
อะไร ไม่เอา
นี่ไงได้เนี่ย
เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว เนี่ยมันจะถึงแล้วนะ
อ่ะ
น้ำมันกินน่าซื้อยาเป็นซอฟต์แวร์อ่ะไม่รู้ว่าจะดึกขนาดเนี้ย
ไม่ดึกหรอก
น้ำทำไมคุณชนเนี่ยแป๊บเดียว นี่
เร็วๆเร็วๆรีบถ่ายรีบไปเร็ว
เตี้ยคงจะดีสินะ โอเค
เฮ้ยทำไอ้เขานี่สวยว่ะ หินอันนี้แบบแม่งเป็นก้อน
หินตาหินยายไหว้พระ เหมือนเคยมาเหมือนผ่านเหมือน นี่นะคอน
ขนาดไม่ใช่ช่วง high season อะ low season มีรถเราคันเดียว <laughs> ดูดิไม่มีรถคันอื่นเลยอะ ถ้าช่วง high season ตามว่าคนแม่งขับมาเป็นขบวนแน่เลยเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เขาไปเที่ยวเหนือกันนะ
เขาเลยไม่ค่อยแต่ดีแล้วแหละมาน้อย
ทะเลมันทะเลมันเหมือนกับว่าคลื่นมันแรง
ทะเลมันไปเมื่อไหร่ก็ได้มันมีตลอดอ่ะ
ๆใช่
คลื่นมันแรงอ่ะ
แต่ตามไม่อย่างนี้โอเคนะตามไม่ชอบไปแบบว่าเบียดเบียดอะเออแม่งเบียดเบียดนะแยกกันกินแยกกันเที่ยว
ดีคนเยอะ เพราะตอนนั้นเขาไปเสม็ดกับเพื่อนสองคนไปพักหาดแบบไม่มีคนเลยอ่ะ
ให้ผู้หญิงผู้ชายคะ
สองผู้หญิงไปกันสองคน
เอ๊ะ
ไปกับอิ๋วสองคนขับรถไปกันสองคนอ่ะ
ไอ้เรื่องนึงไอ้เรื่องนึง เอาให้เห็นกูด้วยนะ
จอมจอมแพะแพะแพะจอมเนี่ย ยิ่งแบบเสียงตอนระเบิดเลย
เฮ้ยทำอะไรวะ